ก็ มีประเด็นเรื่องโค้ชของราชบุรี ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราบอกว่า เฮ้ย ดักลาส คาโดโซ น่าจะทำ เพราะว่า ไม่มีข่าวเรื่องของโค้ช ราชบุรีเลย แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับ มันมีเรื่องการเปลี่ยนแปลงโค้ชนะครับ เกิดขึ้นแล้ว เพราะว่าดักลาสเองเนี่ย ตอนแรกจะ ถูกขัดตาทัพ ยาวๆไป แต่บอร์ดบริหารของราชบุรีก็คงหาโค้ชอยู่ แล้วก็มองว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่ามันได้ นะครับ ก็เสียบเลยในระหว่างนี้ แต่ถ้าเกิดไม่ได้เนี่ย สี่ห้า เกมแรกก็ทำให้ก่อน แล้วก็ค่อยมาระหว่างฤดูกาล ซึ่งราชบุรีเนี่ยทำอยู่เหมือนกัน ก็จะรอส่องตลอดว่าโค้ชคนไหนมีเงื่อนไขที่ เฮ้ย ว่างพอดี แล้วจะเข้ามาทำทีมได้นะครับ เหมือนในช่วงหนึ่งที่ได้ เอ่อ บรูโน่ เปเรร่ามานะครับ มาทำเหมือนกัน โค้ชของเขาเนี่ยที่ได้มาเนี่ย ก็คือ Carlos Pena กุนซือชาวสเปนนะครับ ซึ่งก็มีรายงานว่านี่คืออดีตแข้งของบาร์เซโลนานะครับ แล้วก็คุมราชบุรีลงซ้อมนะครับ ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ก็คือวันที่เราคุยกันเนี่ยคือวันนี้ออกคลิปเนี่ย วันนี้เนี่ย ยี่สิบ ลงซ้อมทันทีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวราชบุรีเขาจะไปอุ่นเครื่องที่อินโดนีเซีย อ่า หลังจากนี้ได้โค้ชมาแล้วนะครับ โอ้ แล้วเป็นโค้ชหนุ่มนะ ราชบุรีชอบแบบนี้ครับ ชอบเอาโค้ชที่ อ่า ประสบการณ์อาจจะยังไม่เยอะมาก แต่ว่าโปรไฟล์ดี อ่า แล้วก็มีโอกาสทำงาน ในเรื่องของการร่วมมือกับสโมสรใหญ่มาก่อน ซึ่งประวัติเขาใช้ได้นะครับ Carlos Pena นี่อายุ สี่สิบ ก็ตอนเป็นนักเตะเนี่ยเล่นให้กับ เรอัล บายาโดลิด นะครับ เล่นไปสถิติบอกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เกม แล้วก็เป็นเยาวชนของบาร์เซโลนา นะครับ สมัยที่ลงเล่นยุคนั้นก็ช่วง อ่า ปี สองพัน ถึง สองพันหก นะครับ แต่เป็นเยาวชนนะ แต่มาเล่นกับทาง บายาโดลิดเป็นชุดใหญ่ แล้วก็ อ่า ลงเล่นในพวก อ่า ลีกเซกุนด้านะครับ ลีกเซกุนด้าดิวิชั่นนี่เล่นไป โอ้โห สามร้อย กว่าเกม นะครับ ส่วนผลงานคุมทีม คุมทีมในลีกอินเดียนะครับ ก็คือ เอฟ ซี กัว ซึ่งเป็นทีมใหญ่ของลีกอินเดียนะครับ ซึ่งเป็นทีมสุดท้าย ของเขานะครับ ที่ ไปเล่นจนแขวนสตั๊ด แล้วก็ต่อยอดในการเป็นโค้ชต่อนะครับ อ่ะ ประจวบเปิดตัวพิสารเอาไม้แก้วนะครับ ก็ตามคาด จริงๆแล้วผมบอกเลยว่าประจวบเขาก็พยายามจะดีลเงียบๆแหละ แต่นักเตะเหมือนเขาก็เลือกประจวบแล้ว เพราะเขารู้ว่า อ่า ถ้าเขาสามารถเคลียร์กับ นครราชสีมาได้ นะ ตามเงื่อนไขว่าถ้าทีมตกชั้นเนี่ยเขาสามารถย้ายทีมได้ เขาก็คงจะเลือกไปเล่นกับทีมที่เขาได้โอกาสในการลงเล่น ซึ่ง ชั่วโมงเนี้ย อ่ะ ถ้าพูดถึงนะ ปานพิสารก็คือแก่แต่เก๋า แล้วเขาก็ดูแลร่างกายตัวเองดี คนที่เคยเกือบจะเลือกเลิกเนี่ย ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าจะมายืนระยะในการลงเฝ้าเสาได้ต่อเนื่องทุกนัดขนาดนี้นะครับ และฟอร์มก็ยอดเยี่ยม ซึ่งเขาก็เหมาะกับการที่จะไปลงเล่นกับพวกทีมที่ อ่ะ เน้นเกมป้องกันนั่นแหละ นะครับ ส่วนการออกบอลด้วยเท้าเนี่ย อาจจะไม่ใช่จุดเด่นของพิสารมากมายนัก แต่เรื่องของการเซฟนะ การยืนตำแหน่งผมว่า เขาก็รุ่นราวคราวเดียวกับศิวรักษ์นะครับ ได้เก๋าอยู่แล้ว เรื่องนี้ผมว่าไม่กังวล แล้วก็ สเปคผู้เล่นแบบนี้ก็คงเหมาะสมที่จะมาแทนที่ฉัตรชัยบุตรพรหม ประจวบเองก็นิ่งมากนะครับ ในการบริหารจัดการเรื่องนี้นายกเกียร์ก็เดินเกมเองเลย ก็ติดต่อกับเอกพิสารนะครับ ซึ่งเอกพิสารเนี่ยก็มีไปเตะบอลเดินสายช่วงหนึ่งเหมือนกัน หลังจากหมดสัญญากับทางนครราชสีมา นะครับ ก็เคลียร์กันลงตัวนะครับ เราย้ายมาเล่นในลีกสูงสุดต่อ เป็นช้อยการเสริมที่เหมาะสมนะครับ แล้ว การลุ้นแย่งมือหนึ่งเนี่ย ต้องยอมรับว่าประสบการณ์ ผมว่า ก็ควรจะแบเบอร์ ถ้าไม่ฟอร์มหลุดจริงๆ แล้วผมคิดว่าเขาเติมเต็มได้ให้กับทางประจวบ กลายเป็นการเสริมของประจวบค่อนข้างแน่นนะครับ ค่อนข้างแน่นแล้วต่อยอดทีมได้ในมุมผมนะ สี่ห้า เกมแรกเท่านั้นจะเป็นคำตอบ ถ้าออกตัวไม่ดีประจวบเหนื่อยอีกแล้ว แต่ถ้าออกตัวดี ฤดูกาลนี้จะรอดแบบสบายๆนะครับ เพราะว่าเกมในบ้านจะเป็นจุดแข็งที่จะกลับมาแล้วในมุมผมนะครับ ส่วนเรื่องของกุนซือเนี่ย ก็ได้ข่าวว่าอาจจะสลับนะครับ เอาทางโค้ชวังลงมาทำบ้างนะครับ แล้วให้โค้ชโอ่งมาที่ปรึกษา แต่ว่าช่วงหนึ่งเนี่ยโค้ชโอ่งต้องคุมแน่ เพราะว่าโค้ชแขกแล้วก็โค้ชวังเนี่ยต้องไปเรียนโปรไลเซนนะในอีกช่วงหนึ่งนะครับ ซึ่งจะต้องหายจากทีมไป นี่คือความเคลื่อนไหวของทางประจวบนะครับ พอพูดถึงประจวบ คนก็ถาม โอ้พี่ พี่สารนี่ไม่มี เฉียดเฉียดมาเมืองทองเลยเหรอ อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ แต่ผมรู้แค่ว่าถ้าคุยชัดเจนเนี่ยเหมือนประจวบเขาคุยไปแล้ว แต่เมืองทองเนี่ยเล็งไปแบบหลายตำแหน่งมากๆนะครับ เล็งไปโอ้โหหลายคนหลายคนนะครับ ซึ่งคนที่ควรจะเสริมเนี่ยในมุมผมนะ ถ้ามันหาประตูไทยไม่ได้ หรือว่าราคาขายมันแพงปิดดีลกันไม่ลงเนี่ย ก็คือแพทริกเดโต้นั่นแหละ ที่หลายคนบอกว่าโอ้ ตรงเป็นตุงนะครับ ช่วงที่อยู่ประจวบอะไรเงี้ย แต่ถ้าตามมาตรฐานเนี่ยเราก็ต้องไปดูว่าปัญหาของประจวบตอนนั้นมันคืออะไรถูกไหม เออ ในตอนช่วงที่โค้ชโจทำตอนนั้นมันก็มีประเด็นอยู่แหละว่าเออเสียประตูง่ายเกมรับมีปัญหาคือประตูเนี่ย คือมันเซฟสิบครั้งโดนยิงครั้งเดียวมันก็ผิดแล้วแหละตำแหน่งเนี้ยก็น่าสงสารเหมือนกัน กลายเป็นว่า แพทริกเดโต้ก็ไปได้ทีม ซึ่งชลบุรีก็คงดีลไปเงียบๆแหละครับ ซึ่งเดโต้ก็คืออดีตประตูของประจวบ ซึ่งประจวบเนี่ยยกเลิกสัญญากับแพทริกเดโต้ด้วยนะครับ ในช่วงเลกสองที่ผ่านมา ผมก็จำไม่ได้ว่าเขาไปเล่นที่ไหนยังไงนะ แต่สุดท้ายเนี่ยเขาเปิดตัวเป็นสมาชิกใหม่ ของชลบุรี เอฟซี เรียบร้อย ก็ คงจะมองเรื่องของลูกกลางอากาศ นะครับว่า ชนินทร์แซ่เอี๊ยะเนี่ยเป็นช้อยที่ดีสำหรับชลบุรีกับการ ยืนตำแหน่ง การเล่นบอลเท้าของบาสผมว่ายอดเยี่ยมตามมาตรฐานที่ควรจะเป็นอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าได้ความสูงของแพทริกเดโต้ ที่สูงกว่าชนินแล้วก็เล่นบอลเท้าได้ดีด้วย อ่า มันก็อาจจะทำให้ชลบุรียกระดับเกมจากแดนหลังที่ดีตั้งแต่ผู้รักษาประตูได้เลย ผมว่าเบียดกัน คู่นี้เบียดกัน คือส่วนหนึ่งที่ชลบุรีเอามาเนี่ย คนก็บอกว่าเนโต้ลงแบเบอร์แน่ ผมว่าในมุมมันคิดอย่างนั้นได้ ผมก็อยากจะคิดแบบนั้น แต่ผมเชื่อว่าชลบุรีก็อยากจะใช้เด็กของตัวเอง เพราะที่ผ่านมาเนี่ย ชนินก็ถูกมองว่าตัวเล็กมาตั้งนานแล้ว แต่เขาก็ยังทำผลงานนะครับได้ อ่า ค่อนข้างตามมาตรฐาน ไม่ว่าทีมจะสวิงไปแค่ไหน ทั้งผู้เล่นเกมรุกเกมรับเนี่ย แต่ชนินยังอยู่ในมาตรฐาน อันเนี้ยเอาในเชิงจิตวิทยา เบียด เอามาซ้อมกัน ให้มันเข้มข้นมากขึ้น เพราะถ้าเกิดคุณมีแต่ประตูเยาวชนเนี่ย ซ้อมยังไงชนินก็ได้ลง อ่า ในมุมของชนินคือมืออาชีพอยู่แล้ว เตรียมตัวเป็นมือหนึ่ง ทั่วอาทิตย์ แต่ถ้ามันมีการลงซ้อมที่เข้มข้นทุกวัน มันจะดีแค่ไหนที่ผู้เล่นจะดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้น เพื่ออยากจะวัดฝีมือกัน แล้วก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของการพักตัว ผู้รักษาประตูในบางเกมที่อาจจะต้องไปมองถึงเป้าที่ใหญ่กว่าในบอลถ้วย ในฤดูกาลหน้าที่มันจะเริ่มขึ้นด้วย นี่คือแพทริกเดโต้นะครับ ต่อที่ลำพูนวอริเออร์ แหมพูดถึงเรื่องประตูมาเป็นชุดเลยนะครับ กรพัฒน์นารีจันทร์ครับ ก็ไปอยู่กับทางลำพูน นี่เขากลับบ้านเกิดด้วย เพราะเขาเป็นเด็กลำพูนนะครับ ซึ่งคนเนี้ยหน่วยก้านดีความสูงได้นะครับ เราเห็นภาพจำที่ยอดเยี่ยมนะ ตอนนี้เขาเล่น ยู ยี่สิบสาม ในยุคของอากิระนิชิโนะครับ อายุก็ ยี่สิบห้า ประตูน่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่จะสูงประมาณหลัก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ได้นะ ผมจำไม่ผิด แต่เกิน เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แน่นอน กรพัฒน์นารีจันทร์เนี่ย สูงมาก สูงมากนะครับ ก็กลับมาเล่นรอบนี้เนี่ย โอกาส ก็ถือว่าน่าจะเปิดกว้างกับการลุ้นมือหนึ่ง เพราะว่าลำพูนมีนนท์ม่วงงามใช่ไหม เอ่อ นนท์ม่วงงามยังอยู่ แต่คราวเนี้ยลำพูนกับเชียงใหม่ยูเนี่ย คือนักเตะเขาเหมือนกับเขาสลับกันได้ไง เราก็เลยต้องมาดูว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะ เขาจะส่งนนท์ไปตรงนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าคู่เนี้ยเป็นประโยชน์ในยุคของกาม่าก็แน่นอนการแข่งขันกับตำแหน่งที่จะต้องเล่นเกมรับเน้นความชัวร์เนี่ย ผมว่าทั้งกองหลังหรือแม้แต่ผู้รักษาประตูเนี่ย ยังไงมัน มันต้องมีการซ้อมที่คุณภาพมากพอนะครับ มันถึงจะช่วยให้ทีมพัฒนาไปได้ คือถ้าเกิดประตูคุณภาพไม่ดีทั้งสองชุด อ่ะผมพูดตามตรงนะ มือหนึ่งมือสองห่างกันเนี่ย คุณซ้อมลงทีมนะ ไอ้กองหน้าอีกฝั่งตัวจริง เล่นชุดหลักอ่ะ โอ้มันยิงไอ้ฝั่งไส้แตกอ่ะ ยิงแบบจบเลย พอไปถึงเกมแข่งขันจริงในสนามอ่ะ บางทีมันอาจจะ เฮ้ย ยิงง่ายก็ได้ ยิงง่ายเกินไป แต่มันต้องมีประตูคุณภาพสองคน ที่เอาไว้ช่วยซ้อม ทำให้เกมรุกของทีมชุดหลักมันมีปัญหา จะได้เอามาแก้สถานการณ์ในการที่จะใช้เจอคู่แข่งในแต่ละสัปดาห์ นี่คือเรื่องสำคัญนะครับ อุทัยธานีครับ ก็ Official แล้ว เปิดตัวสุมัญญา ปุริสายนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาจะเปิดตัวสัปดาห์นี้แหละ ถ้าที่ผมทราบมาแต่ไม่รู้วันไหน สุดท้ายไม่สนแล้ว กระแสทีมโยงทีมชาติบอลตนบอลเตะไม่เอาแล้ว เปิดตัวเลย เขาถ่ายรูปไว้ก่อนแล้วมั้งนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ไม่รู้ว่าถ่ายวันไหนหรือถ่ายวันนี้ก็ไม่รู้นะครับ แต่เขาก็เปิดข่าวไปเลยเป็นทางการสำหรับสุมัญญา คือสุมัญญาเนี่ยต้องรีบเปิด เพราะว่าเดี๋ยวตั๊กอินดี้อีก เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวไม่เล่นนะครับ เพราะจริงๆตอนแรกเนี่ย เรื่องกับชลบุรีเนี่ยคือเดี๋ยวต้องแก้ตัวให้ตั๊กก่อน เดี๋ยวคนจะบอกว่า เอ้ย ไหนบอกว่าอยากจะเลิก ถึงไม่ต่อสัญญาชลบุรีนะครับ คือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ในโมเมนต์นั้นเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยที่ผมบอกอะ เงื่อนไขเนี้ยมันลงตัวในการใช้ชีวิตของเขากับครอบครัว เพราะว่า อ่า อยู่ชัยนาทนะกับภรรยาเสร็จปุ๊บไปอุทัย ก็ที่ผมบอกอะ ก็พูดเรื่องเดิมแหละ ขับรถ สามสิบ นาทีไปซ้อมนะครับ ไปแข่ง ผมว่ามันน่าจะโอเค ก็เลยคิดว่าเป็นดีลสำคัญที่ดึงไฟในตัวของสุมัญญา ที่ถามว่ากระหายในความสำเร็จไหมเนี่ย ผมว่าเขายังรักฟุตบอลอยู่มากกว่า คือถ้าจะกระหายในความสำเร็จเนี่ย ในวัยของสุมัญญาตอนเนี้ย เขาอยู่กับชลบุรีต่อก็น่าจะเป็นไปได้นะครับ แต่เขาก็บอกว่า เออ ถ้าจะเล่นต่อนะ ถ้ามีเงื่อนไขขอทีมที่มันช่วยให้เขาใช้ชีวิตในเชิงธุรกิจหรือใช้ชีวิตส่วนตัวได้ง่ายขึ้น อารมณ์เหมือนรีซอร์อะ ที่รีซอร์เลือกโปลิศเทโรตอนนั้น คือมันลงตัวมากกว่าในการทำงานอะไรและ ทำงานหลายๆด้านของเขานะครับ ส่วนในมุมเนี้ยของทางสุมัญญาเนี่ยมันก็ตอบโจทย์อย่างที่ผมบอก แล้วก็อย่างอุทัยเนี่ยก็มีความกระหายมากพอที่อยากจะอยู่รอดในลีกด้วยนะครับ ถึงแม้จะเป็นน้องใหม่ก็ตาม ก็เสริมมาค่อนข้างดีเลยนะครับ นครปฐมกันหน่อย ทีมน้องใหม่อีกหนึ่งทีมที่เป็นดีกรีแชมป์ไทยลีกสองนะครับ แต่จากการเสริมตัวและเม็ดเงินต้องยอมรับว่าเขาก็ทำทีมด้วย budget ที่ไม่ได้แตกต่างจากตอนไทยลีกสองมากสักเท่าไหร่ ก็คงจะเพิ่มเงินให้เหมาะสมตามกำลังที่มี ก็เห็นข่าวเงียบสักพักใหญ่แต่เขาเปิดตัวนะครับ นักเตะคือต่อสัญญา ยี่สิบห้า คนแล้วก็ออกข่าวไปเลยนะครับ ก็มาจากฟุตบอลเดินสายกันหลายๆคนนะครับ ก็ยังต่อยอด ที่ไม่ต่อสัญญา สาม คนเนี่ย ก็จะมีสุภเทพคำเสียง แล้วก็มีซามานมูฮัมหมัดซอเดะนะครับ แล้วก็อภิวิทย์ธนอิรันโชติ จริงๆก็แกนหลักต่อเกือบหมดนะ ตอนแรกคิดว่า เอ๊ะ ทำไมทีมเงียบไป ต่อไม่ต่อ ก็ประกาศเรียบร้อย แล้วก็มีผู้เล่นใหม่ สอง คนก็คือนพเก้าประจวบกลางนะครับ เยาวชนจากโรงเรียนเทศบาลอุดรธานี เป็นนักฟุตซอลของอุดรด้วยนะครับ มาเป็นอนาคตใหม่ของทีม เขาก็บอกว่า เอ้ย เนี่ยแหละ กัปตันช้างสองไป เอากระแสไปหน่อย แล้วก็มีเจนรงค์ภูผากองกลางจากระนองนะครับ ส่วนกฤษฎาวงแก้วเนี่ย เดี๋ยวเขารอนะครับ รอ feedback ทีนึง เพราะว่ากฤษฎาเองก็คือยังหยั่งสองขาอยู่ด้วยสำหรับฟุตซอลครับในระดับทีมชาติ แต่ใจจริงเนี่ยเหมือนเขาก็ happy กับประสบการณ์ใหม่ที่ได้เล่นฟุตบอลใหญ่ด้วยนะครับ ขอนแก่นยูไนเต็ด อันนี้ก็สั้นๆไปนะครับ ประกาศแยกทางกับอิฟสันเมโล ซึ่งอิฟสันเมโลก็โพสต์ขอบคุณขอนแก่นแล้ว นั่นหมายความว่าสัญญาอีกหนึ่งปีที่อยู่กับขอนแก่นเนี่ย พอจบฤดูกาลนี้ขอนแก่นไม่ได้ต่อแล้ว ปล่อยยืม ซึ่งคาดว่าน่าจะเปิดตัวกับตราดนะครับ ถ้าไม่ผิดพลาดนะ อิฟสันเมโล ก็หมดสัญญาปุ๊บ ก็เป็นอิสระเลย จะต่อกับตราดก็ต่อไป ถ้าไม่ต่อก็หาทีมอื่นเล่นไปกับอิฟสันเมโลนะครับ สุโขทัยก็ Official ไปสำหรับกฤษณะเกษมกุลวิไลนะครับ ซึ่งก่อนนี้เรารายงานข่าวไปแล้ว ก็ไปอยู่กับทางลำปางมาก็กลับมาเล่นทีมเก่าจนได้ ปัจจุบันอายุ สามสิบสอง ปีแล้วนะครับ ก็เป็น choice ที่จะมาเติมเต็มทั้งการเป็นตัวหลักหรือแม้แต่เป็นตัว rotation เปลี่ยนเกมในระหว่างนั้น ก็เป็นหนึ่งทีมที่อาจจะไม่ได้เสริมถึงการมองอะไรใหม่ๆ แต่ปีนี้ต่างชาติ เอาเป็นว่าไม่รู้ว่าจะปังหรือเปล่านะ แต่ไม่ต้องปรับตัวแล้วกัน สำหรับทั้งเนลสันโบนิยานะครับ จอห์นบาโจ นะ พวกเนี้ยคือยืนพื้นข้างบนอยู่แล้ว แล้วก็มีราฟาเอลคาร์โดด้วย ผมว่าเนี้ยน่าจะ work สำหรับทางสุโขทัย อยู่ที่ฟอร์มในบ้านแล้วกัน ทีมพวกเนี้ยใครฟอร์มในบ้านดีรอดนะครับ อันนั้นมันคือคะแนนหลักเลย บี ยู ก็มีเรื่องของชนานันท์นะครับ ชนานันท์เนี่ยหมดสัญญาสิ้นปีนะครับ สิ้นปีนี้ ซึ่งทางผู้บริหารแบงคอกเนี่ยก็อยากจะต่อสัญญา แต่ว่าณตรงนี้ยังเงียบแล้วก็นิ่งอยู่ คือมีหลายคนนะครับที่จะหมดสัญญาสิ้นปี ผมจะให้ผิดรู้สึกว่าวิสรุตนี่จำไม่ได้ว่าเหลือเท่าไหร่ แต่ว่าก็ใกล้เหมือนกัน คือต้องอยู่ในช่วงคุยหลายคน หลายคนนะครับ ในดีลของชนานันท์เองเนี่ย คือถ้าไม่คุยกรกฎาเนี้ยนะครับ กรกฎาที่จะถึงเนี้ยจะ free agent แล้ว สามารถเซ็นบอสแมนได้ ก็ต้องดูนะครับว่าอยู่ในแผนของทางโค้ชแบน ทศวรรณศรีปานหรือเปล่า สโมสรก็จะเร่งในการเจรจา เพราะที่ผ่านมาเนี่ยนักเตะเจ็บด้วยนะครับ สโมสรก็ไม่ได้ใช้งานเลย กลับมาตรงนี้เนี่ยได้ลงเล่นแล้วก็ต้องมาดูว่าสัญญาฉบับใหม่คือคุยกันแล้วมันจะมี budget สักเท่าไหร่ เพราะว่าแบงคอกเองก็คุมเพดานเงินเดือนเหมือนกัน ไม่ต่างจากการท่าเรือนะครับ ก็เลยใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเหมือนสมัยก่อนแล้ว เรื่องลำพูนนะครับ แล้วก็อุทัย ตรวจสนามไทยลีกนะครับ ไปถามมาให้แล้วก็ไปตรวจทั้งลำพูนนะครับ ที่มีข่าวว่าจะใช้สนามใหม่ที่สร้างเสร็จ อ่า รวมถึงอุทัยที่เป็นน้องใหม่ซึ่งยังไม่ผ่านคลับไลเซนซิ่งของทีหนึ่ง ลำพูนเนี่ยนะครับ ตอนนี้รังเหย้าเนี่ย คือฤดูกาลที่ผ่านมาเขาใช้สนามสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี ตลอดทั้งซีซั่น จริงๆเขาใช้เล็กเดียวแต่ว่าสนามเขาเสร็จไม่ทัน เขาก็เลยใช้ที่เชียงใหม่ต่อจนจบฤดูกาล ไทยลีกก็ส่งตัวแทนไปสำรวจนะครับ หลายเรื่องเลย ระบบการสื่อสารสัญญาณเป็นยังไง การเตรียมความพร้อม วี เอ อาร์ ตั้งกล้องได้ไหมนะครับ กล้องถ่ายทอดสดสามารถวางแล้ว เออ เฮ้ย แฟนบอลไม่ขัดขวางนะ แล้วมุมภาพออกมาโอเค ก็ไปดูที่สนามกีฬากลางจังหวัดลำพูนหรือว่าแม่กวงสเตเดียม แล้วก็ไปดูสนามใหม่ด้วยที่ลำพูนสร้างไว้ ซึ่งจะเตรียมความพร้อมในฤดูกาลใหม่นะครับ ก็มีภาพมาให้ดูกันเหมือนกัน เขาก็ส่งทีมงานไปจริงๆนะครับ ส่วนอุทัยก็ไม่มีปัญหานะครับ รังเหย้าของตัวเองสนามกีฬากลางจังหวัดอุทัย คือสมาคมก็ส่งตัวแทนไป เพราะเห็นอยู่แล้วว่าอุทัยเนี่ยมีความพร้อมที่อยากจะปรับอยู่แล้วให้เข้าเกณฑ์ทุกอย่าง ซึ่งมันเหลือไม่กี่เรื่อง เรื่องของจุดตั้งกล้องของ วี เอ อาร์ นะครับ ก็เป็นไปตามมาตรฐานที่ได้รับ ก็ไม่มีประเด็นแล้ว ทั้งสองทีมนี้น่าจะผ่านกับ Licensing ในช่วงสิ้นเดือนนี้ สามสิบ มิถุนายนนะครับ ผมไม่ได้มีโควต้าใครมาเสียบ ส่วนนครปฐมก็ผมคิดว่าสนามเคยใช้อุ่นทีมชาติอยู่แล้ว นอกรอบ โอ้ไม่ยากนะครับ ไม่น่ามีใครตกม้าตายที่ไม่ผ่านกับ Licensing อยู่แล้วนะครับ มาไทยลีกสองดีกว่าครับ ไทยลีกสองเนี่ยเริ่มที่เชียงใหม่ยูแล้วกัน เชียงใหม่ยูความเคลื่อนไหวเห็นบอกว่าโอ้ไล่ปิดดีลนักเตะไปเกือบหมดแล้ว หนึ่งนั้นคือเจฟเฟนโซเรสนะครับ ซึ่งหมดสัญญากับทางลำพูนปัจจุบันก็ สามสิบห้า ปีแล้ว ซึ่งสองทีมเนี้ยไม่ได้แปลกใจถ้าลำพูนกับเชียงใหม่ยูจะแลกนักเตะกันใช้ เพราะว่าบิโอซิมาก็ยังไปไปมาอยู่แล้ว เจฟเฟนก็จะลงเล่นไทยลีกสองนะครับ เดี๋ยวจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็มีโควต้าเอเชียที่เพิ่มเข้ามา แล้วผมบอกเลยว่าโอ้กองหน้าคนนี้ผมชอบมากตอนไทยลีกสอง ก็คืออ่า ชเวโฮจูหรือว่าโชโฮจู กองหน้าจากกระบี่นะครับที่เล่นกับพวกบาด้าอาลีหรือว่าคิโกซี่เอมบ้าสามประสานข้างบนที่โค้ชสมชายมากมูลทำอ่ะโอ้โหแกยิงแทบทุกเกมนะครับสำหรับทางโชโฮจู เดี๋ยวมาดูว่าเล่นกับทีมที่อาจจะเป็นทีมในเกรดที่อยู่ในโซนเพลย์ออฟหรือว่าลุ้นเลื่อนชั้นเนี่ยฟอร์มจะเป็นยังไง เกษตรศาสตร์เปิดตัวฤทธิเดชเพ็ญสวัสดิ์นะครับ ปีกในวัย ยี่สิบหก ปีนี่เป็นอดีตเด็กปั้นโค้ชจุ่นเอารักศรีเกิดกุลซิลและก็ใช้คนที่เคยร่วมงานกันสมัยที่ฤทธิเดชเนี่ยติด สิบเก้า ปีโค้ชจุ่นคุมทีมพอดี แล้วก็ต่อยอดไปติด ยู ยี่สิบสอง ด้วยนะครับ นั่นคือชุดสุดท้ายของฤทธิเดชในนามทีมชาติ ก็ดิวเองเนี่ยเป็นเด็กจากชลบุรีอะคาเดมี่นะครับ แต่ว่าจะขึ้นชุดใหญ่ไม่ได้ก็รุ่นเดียวกับพวกวรชิต กฤษดาสิทธิโชคนะครับ แล้วก็ไปเล่นอยู่ในลีกรองหลายทีมล่าสุดก็คือเล่นแพร่ยูไนเต็ดครับ สุพรรณได้ตัวของณัฐพลห่อทองครับ เซนเตอร์ อันนี้ก็เป็นอดีตเด็กอะคาเดมี่ของชลบุรี แล้วก็รู้สึกว่าจะอยู่กับ บี จี ด้วยนะ ก็อยู่กับ บี จี ด้วย แล้วก็จันทบุรีนะครับ จันทบุรีเนี่ยชุดรองแชมป์ไทยลีกสามนี่แหละ ล่าสุดเนี่ยนะครับ แล้วก็เลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ไทยลีกสอง แต่ว่าสุดท้ายเขาย้ายทีมมาเล่นกับสุพรรณบุรีนะครับ สุพรรณเสริมค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็มีเดียใช้ได้ปีนี้นะครับ ไล่เปิดตัวสร้างคอนเทนต์ โอเค เขาก็อาจจะไม่ได้มี การถ่ายทำอะไรให้มันวิสมาหลาหรอกเหมือนทีมในไทยลีกแต่ว่าเขาก็พยายามให้ข่าวสารในเพจของเขาเนี่ยมันมีเรื่องเคลื่อนไหวตลอดนะครับก็ชื่นชมว่าจริงๆเป็นทีมที่มีพื้นฐานแฟนบอลดีอยู่แล้วของเดี๋ยวถ้าผลการแข่งขันมันได้เนี่ยผมว่าคนนัก หมื่นห้าหมื่นหก เนี่ยสุพรรณกู้ศรัทธากลับมาไม่ได้ยากนะครับแล้วก็เป็นรียูเนียนด้วยเขาไปเอาทีมชุดกลุ่มขั้วที่เคยทำก่อนหน้านี้ซึ่งเขาก็ทำในฤดูกาลที่ผ่านมาบริหารจัดการด้วยงบประมาณที่ไม่ได้เยอะแต่ทีมหวังผลเกือบจะเลื่อนชั้นนะครับเรื่องที่หนักหน่อยคือระยอง เอฟ ซี ครับระยอง เอฟ ซี เนี่ยตอนนี้กำลังหากุนซือใหม่มาแทนโค้ชชูชูศักดิ์ศรีภูมิที่ไปคุมสุโขทัยก็มีโค้ชยื่นโปรไฟล์เข้ามาซึ่งปกติเนาะคนอยากได้งานคนตกงานหรือว่าอยากจะคุมทีมสโมสรก็เปิดรับอยู่แล้วแล้วก็นั่งพิจารณากันแต่ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับโค้ชชูเนี่ยรับเงินเดือนกับระยองในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยในไทยลีกสองเนี่ยเดือนละประมาณ แปดหมื่น บาทซึ่งในตำแหน่งของงานโค้ชไม่เยอะนะครับซึ่ง budget เนี้ยผมว่าระยองก็ไม่ได้เตรียมให้โค้ชเยอะมากมันเลยทำให้อาจจะเลือกโค้ชลำบากหน่อยเพราะว่าเงินมันไม่ได้มีมากมายจะไปจ้างโค้ชราคาแพงแล้วโค้ชที่มาเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าอยากมาทำโปรไฟล์ไหมแล้วรับกันไหวไหมกับรายจ่ายแบบนี้เรื่องของกระบี่นะครับก็เป็นเรื่องของแฟนๆอินซีอันดามันคือมีข่าวไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่เพราะว่าทีมเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องสปอนเซอร์แล้วก็งบประมาณในการทำทีมตอนนี้มีสองทางเลือกนะครับเท่าที่ผมได้รับข้อมูลมานะหนึ่งคือพักทีมสองคือหาสปอนเซอร์มาช่วยซึ่งสถานการณ์เบื้องต้นในตอนนี้แฟนกระบี่เริ่มทราบข่าวกันแล้วแล้วเริ่มมีการติด แฮชแท็ก เซฟกระบี่แล้วก็เซฟอินซีอันดามันอันนี้ก็นำข่าวมาให้ทราบแล้วกันนะครับคือแฟนบอลจะช่วยกันได้นะเนี่ยเวลามีข่าวเนี้ยเป็นกระบอกเสียงระดมทุนมาช่วยซึ่งมันอาจจะยากหน่อยเนาะมันไม่ได้มีการเปิดขายหุ้นอะไรกันแต่ต้องช่วยกันเป็นกระบอกเสียงให้ทีมในจังหวัดกับสองคือเวลามันมีบอลเตะเนี่ยพยายามครับอุดหนุนกันให้ได้มากที่สุดนะครับไม่ว่าผลงานจะดีไม่ดีเม็ดเงินที่จะหล่อเลี้ยงทั้งปีเนี่ยมันทำให้คนที่ทำบอลเนี่ยมาคูณหารแล้วดูว่าเฮ้ยมันเดินต่อได้ถ้าไม่ไหวเนี่ยก็ยังพอเสี่ยงที่จะได้ลุ้นสักเล็กแต่พอเป็นแบบเนี้ยลองดูดิเงินไทยลีกก็ได้ไม่ตรงนะขาดสภาพคล่องไปอีกสปอนเซอร์ไม่เข้าอีกมันจะไปกันต่อไงนี่คือทีมที่ก็เป็นทีมที่อยู่ในลีกสองมาสักพักนะครับอาจจะอยู่ในโซนท้ายแต่เขาก็เอาตัวรอดได้ทุกปีเหมือนกัน